โอเคครับ การคิดลายพวก Neo-Soul หรือว่า Gospel ในแบบของผมเนอะ ก็ทีนี้ก็ยกตัวอย่างเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง ในคีย์ C F E minor D minor C ทีนี้เอ่ออย่างแรกที่เราจะทำมันลงไปคือเราจะใส่ pattern กับมันลงไปอย่างเช่น เอออะไรเงี้ยใส่ลงไปในคอร์ดทีนี้พอได้พวกนี้แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยห้องเพลงจะมีสี่จังหวะใช่ไหมทีเนี้ยคิดให้พวกเนี้ย เอ่อมันอยู่ในสองจังหวะแรก หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยเออก็ให้มันอยู่ในสองจังหวะแรกทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้ part ข้างหลังอะเราทำอะไรกับมันลงไปได้ในจังหวะสามสี่ที่มันเหลือ เอ่อ concept แรกเลยคือเล่นลงไปตรงๆเลยให้มันเป็นครบห้องสี่จังหวะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ลงไปตรงๆเลยอืมอันต่อไปคือเอ่อสามารถเล่นเป็นเมโลดี้แบบนี้ได้เอ่ออาจจะคิดเป็น lick ก็ได้เนอะแต่จริงๆมันจะเป็นแบบลายอะไรก็ได้แหละแต่ว่าเล่นตาม lick ของเราไปก่อนก็ได้อ่ะเป็นอย่างนี้ ซึ่งที่เราเล่นมันเลยก็คือ A minor pentatonic อืมก็เล่นไป ทีนี้เวลามาใช้ก็ สองหนึ่งสองสามสี่ เอออะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด อะไรอย่างนี้อืมโอเคอันต่อไปคือข้างหลังที่เราจะทำมันลงไปได้อีกคือ double stop line เช่น อืมก็เล่นลงไปสามสี่ อะไรเงี้ยเออเล่นมันลงไป ได้เลยมันก็จะอยู่ในจังหวะสามกับสี่เหมือนเดิม นี้อันต่อไปเป็นเรื่องของ voicing สายสี่ครับก็ ถ้า F ก็อยู่ตรงนี้ E minor E minor C อืมเอ่อลองจับตามไปก่อนยังไม่ต้องแบบหาเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นอันนี้เออลองจับตามไปก่อนทีนี้ก็ สามสี่ อยู่ก็สามสี่หนึ่งสองสาม สี่อืมมันก็ยังอยู่ในสามสี่เหมือนเดิม ทีนี้อันสุดท้ายคือการ passing ครับ การใช้ diminished seven passing วิธีการใช้ก็คือเออหลักๆก็จับฟอร์มให้ได้ก่อนนะฟอร์มนี้ ลองหาดูใน Google ครับ เอ่อ diminished seven ทีนี้ วิธีการใช้ของมันเนี่ยคือ สมมติว่าเราจะไปหาคอร์ดอะไรก็ตาม ให้เราจับ diminished seven ก่อนหน้า สมมติไปไปหา F ใช่ไหมก็จะเป็น E diminished seven เข้า F ไปหา E minor ก็เป็น E flat เข้า E minor ไปหา D minor ก็ D flat หา C ก็ B อืมแล้วก็เอาไปใส่เหมือนเดิมหนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างนี้ ซึ่งอาจจะเพิ่มกิมมิคเล็กๆเอ่อซึ่งเอฟเฟกของ diminished seven เนี่ยสามารถเป็น move เป็น minor third ได้ เพราะงั้นเราสามารถทำอะไรที่แบบ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง สองสามสี่หนึ่ง อะไรอย่างนี้ได้ อืม move เป็น minor third ไป ก็ถ้าคิดง่ายๆก็คือไอ้ตัวนี้ จากตัวนี้ก็ถัดมาสามช่อง อืม ก็ไปทำนี้กับทุกๆอันอะไรเงี้ยครับ อืม ประมาณนี้ทีนี้เวลามาใช้กันรวมๆเนี่ย ให้เราคิดว่า เอ่อ เราจะใช้อะไรในตรงไหน อย่างเช่น F เลือกที่จะเล่นแบบแรกคือไม่ใส่อะไรเลย E minor ผมเล่นด้วย melody แล้วก็ D minor เอ่อ เล่น passing ตรงนี้เล่น voicing เออ อะไรเงี้ย ก็ไปร่วม อืม ประมาณนี้ลองฝึกกันดูครับ